สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ อยากให้โหระพา แตกยอด แตกกิ่งก้านสาขา เราจะเด็ดยอดนะจ๊ะ แล้วเขาจะอยู่กับเราได้นานมากเลย ถ้าเด็ดยอดแล้ว ถ้าไม่กินก็ปักชำได้เลย นี่ ง่ายๆ จิ้มเข้าไป อย่างนี้นะจ๊ะ อุ้ย เด็ดยอดมาทิ่มแค่นี้เอง เด็ดใบไปกิน นะ ง่ายมากเลย อ่ะเด็ดใบไปกิน อันนี้ อันนี้ก็ปักปักชำอันนี้ก็ปักชำ เดี๋ยวเราก็จะได้อีกต้นหนึ่งต้น ปลูกได้ก็ต้องขยายเป็นนะจ๊ะทุกคน นี่ มือใหม่หัดปลูก นะ เด็ดมา อ่ะเด็ดแค่นี้พอ ใบงามไหมจ๊ะ ใบเขียว จิ้มเข้าไป เดี๋ยวเราก็ได้ โอ้โหโทรศัพท์หล่น โอ้โหโทรศัพท์หล่น หลายรอบละ เจ๊งอะ หล่นบ่อยๆเจ๊งอะโทรศัพท์ นี่ นี่แน่ นะ เดี๋ยวเราก็ได้อีก ขยายพันธุ์ง่ายง่าย ไหนมีอีกป่ะนี่ เดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดแตกใบแตกกิ่งออกมาอีกเยอะแยะแต่แปะเป็นลม นี่มองนี้ ปลุกปลุก จิ้มเข้าไป เด็ดใบออกไปกิน นี่เดี๋ยวเขาจะแตกออกมาเยอะแยะแต่แปะเป็นลม ดูแลไม่ยากหรอก เพราะว่าโหระพาเนี่ยนะ ส่วนมากของเราก็ใช้แต่น้ำหมักอะนะ หลายคนไม่มีน้ำหมักก็ใช้อะไรรู้ป่ะ ปุ๋ยคอก พืชกินใบ เขาเลี้ยงง่าย นี่ขยายได้ไม่รู้จบ แล้วต้นเขาก็จะแตกออกมาอีกเยอะแยะ ดูแลง่ายๆ ดูแลแบบ ไม่ดื้อไม่ซนด้วย นี่ เดี๋ยวต้นนี้เขาก็จะแตกออกมาอีกเยอะแยะ ไหน อันนี้ก็ได้ นี่ก็ได้อีก อันนี้ก็จิ้มอีกต้นหนึ่ง อุ้ย เราจะทำไว้ทำตอนเย็นนะ เขาจะได้มี เอ่อ เวลาฟื้นตัว เออ พัก มีเวลาพัก พักฟื้น นี่
พรุ่งนี้ไปหาหมออย่าลืมขอเพิ่มนะ
โอเค แค่นี้นะ แค่นี้แหละนะ ปลูกผักสวนครัว ปลอดสาร กินเอง ปลอดภัย นี่ทำให้ ต้นนี้จะอยู่กับเราได้นานมากเลย หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตยังมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ทำไปเรื่อยๆ ถ้ามีปัญหาสุขภาพก็ให้หยุดพักกันนะจ๊ะทุกๆคน แค่นี้นะ